นะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะ
คลิปเขาครับไม่ใช่คลิปเรา
วันนี้พบกับรายการคุณแม็กเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้จะมา
นะครับ แล้วก็พบกับรายการ The First TV นะครับวันนี้
เราจะมา
<laughs> เราก็
<laughs> รีวิวนะครับ รีวิว เซิร์ฟของ ตายเลยนะครับ รีวิวเซิร์ฟของ The First TV นะครับ
เซิร์ฟตายเลยนะครับ
นะครับ ถ้าใครอยาก diamond ใครอยากได้ diamond ฟรีนะครับ
อยาก diamond
diamond ฟรีก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับนี่ครับคุณมาอยู่ตรงนี้ครับนี่
นะครับก็มายืนตรงนี้ได้เลย
นี่คือ diamond ฟรีของเรานะครับ
นะครับ
เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ รับ diamond ฟรีนะครับ
รับ diamond ฟรีนะครับ เดินลงไปเลยครับ กดเอง เย่ทำไมทำไม่ได้ มีไม่มี diamond ฟรีเลยครับ มีแต่ โกฟรีนะครับ
diamond ฟรี
diamond หมดแล้วครับ
เห็นไหมครับ diamond ฟรีเป็นป้ายครับ
นะครับ
ยังไม่
ยังแม่มันนะ
ครับอัปเดต
ตายอีกแล้วนะครับ ตายลิ้วเปิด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  ทุบเองนะ เจ คุณดีม เปิดจีเอ้ย เปิดเกมโหมดให้หน่อย
ครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาสอนอะไรกันดีครับ
สอนใช้ plugin นั่นเองนะครับ
plugin สำหรับเซิร์ฟเรานะครับ
<laughs> ก่อนอื่นเราต้อง slash d นะครับ
ลองเทคคำสั่งเลยครับ
slash d torch ก็จะเป็น torch หรือเปล่า เป็นไหม คุณดีเมื่อไหร่คุณจะเปิดสักทีนะ
เป็นครับเป็น เป็นครับเป็น
เป็นอะไรเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เห็นคุณเป็นเทียนอยู่
เทียนอะไร ยังไม่ได้เป็นเลย เอาไปละ
แน่ ใจ
ตอนนี้ เปิดเกมโหมดให้ด้วย
วันนี้ผมเป็นอะไรครับ
เป็นคนครับ
เดี๋ยวคุณทับยูก่อนครับทับยูก่อนครับ
เปิดเกมโหมดให้ด้วยนะจ๊ะ
เร็วๆสิครับไม่งั้นผมก็ทำไม่ได้ครับ
ผมก็นี่ครับปิดแล้วกดสไลด์อยู่แล้วเนี่ย
ไหนสแลชยูยัง
เรียบร้อย
เรียก ไหนทับยูของคุณ
ก็นี่ผมทับอยู่แล้ว นี่อีกรอบก็ละทับอยู่ เนี่ย
เราก็ TP เอา TP ไม่ได้อะ
ขอให้เปิดเกมโหมดให้หน่อย
คุณลอง
อย่างเมฟ
GM 1 Mac M มันก็ไม่ได้อะมันคุณไม่ยอมทับอยู่อะ
นะ ผมก็ทับอยู่แล้วนี่ไงผมก็ตายแล้วนะ ทับอยู่
TP คุณแม็กเกมเมอร์ออกมาละได้ละ
นี่เนี่ย
เห็นผมเป็นตัวอะไรครับ
นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับ
เห็นผมเป็นคนอะไรครับตัวอะไรครับ
ไม่รู้ผมมองไม่เห็นคุณเลยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่อ๋อ Enderman ยังไม่ปะนะ
ผมเหรอ
ฮะไม่ใช่ ผมเป็นเจอ Enderman เมื่อไหร่คุณจะเปิดให้ผมสักทีเนี่ย
เปิดอะไรครับ
game mode อ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค
ให้ไปแล้วครับ
โอเคโอเค
ตอนนี้เห็นผมเป็นตัวอะไรครับ
ไม่เห็นครับมันยังไม่เจอคุณเลยครับ slash ไดคอนเจอละ
เห็นผมเป็นตัวอะไรครับ
ไหนอะ เมนมีเลย
หน้าคุณเนี่ย
อ๋อคุณเป็นเรือนี่นะ
ใช่เหรอ
เออ
ดูนะครับนี่คุณดูก่อน
โอ้ยเรือยังแม่วะ
นี่คุณดูผมเป็นตัวอะไร
เฮ้ยนี่เปล่า โทรหาคุณ BIKPBTH เปล่า
เอาครับ
เอาจริงเปล่า
ไหนไหนนี่คุณแม็ก
ครับ
เห็นผมเป็นตัวอะไร
ไอตัวสีไอที่มันดึกดืยดึกดืยอะ
อ๋อ
สีแดงๆอะ
นี่แล้วคุณดูตัวนี้
ไม่เอา Ender Dragon แล้วนะ อ๋อ ซอมบี้นั่นเอง
แล้วตัวเนี้ย
แล้ว หมา
มันน้อย
มันน้อย
ตัวนี้เห็นผมเป็นตัวอะไร
ไหน ปลาหมึกออสโตปัส
ออสโตโคสโช
โจโจ โชโชเหรอจ๊ะ อ่ะ
ทับดีไอรอนแมน อันนี้เห็นผมเป็นตัวอะไร
โกเลมครับ
อ๋อครับ ดีสอง
เป็นบล็อกแล้วครับเนี่ยบล็อกคุณอ่ะมันไม่เหมือนอ่ะ
ข้างหลังคุณไง
เนี่ยอันนี้เป็นดินแล้วครับ เป็นหินเป็นไม้ เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นลาวาละ ลาวาเดินได้อย่างไม่เพลยตก
ตะวันตกเอ้ยผมขึ้นไม่ได้
ก็ไปสร้างพีระมิดของเรากันเลยนะครับ
วิธีสร้างทำยังไงครับ
วิธีสร้างของเซิร์ฟนี้ก็คือนะครับสร้างพีระมิดก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หาที่ว่างสักที่หนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หาที่ว่างแป๊บ slash slash พีระมิดแป๊บหนึ่ง พีระมิด ทำด้วยอะไร แก้ว10 enter นะครับ
นี่ครับมันก็จะมาอย่างนี้นะครับ
ก็จะได้แล้วนะครับนี่ครับเรากำลัง
แล้วคุณก็ออกไม่ได้ครับ
เย่ดีใจจังนี่ครับได้แล้วครับพีระมิดแก้วนะครับ โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วก็ slash undo เพื่อ
อย่าง เด็ก
นั่นทิ้งนะครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับ undo นะครับ โอ้โหครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
ฮะ
จ้ะ บายแจ้
คัช
ครัชครัช